สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ข้อคิดดีๆ สารธรรมนำชีวิตจากวัดสัมมาชัญญาวาสว่าด้วยเรื่องมงคลชีวิต ใน อี พี ที่หนึ่งนี้ การไม่คบคนพาล ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ธรรมะที่ส่งผลให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญ ถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทุกด้าน ท่านเรียกว่ามงคลชีวิต มีท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่า ในโลกเรานี้ ไม่มีอะไรจะสำคัญเท่าคน ในตัวคนก็ไม่มีอะไรจะสำคัญเท่าจิตใจ แม้ในจิตใจของมนุษย์ก็ไม่มีอะไรจะสำคัญเท่าอารมณ์ เพราะว่ามวลอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ แต่ละอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพจิตใจให้ดีและให้เสียได้ วันนี้วัดสัมมาชัญญาวาสก็จะได้นำท่านผู้ฟังทั้งหลายไปพบกับมงคลชีวิต ถือว่าเป็นหลักธรรมชั้นยอด สามสิบแปด ประการ ก็โดยเฉพาะเนื้อหานั้นมีสาระสำคัญ ซึ่งฟังแล้วสามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดผลได้ในปัจจุบันนี้ และผู้ที่นำไปปฏิบัติ ก็จะสามารถเห็นผลชัดเจนชัดแจ้งด้วยตัวของตนเอง โดยไม่ต้องมีใครคอยมาแนะนำตักเตือนพร่ำสอน มงคลชีวิตข้อแรกในวันนี้ก็คือการไม่คบ การไม่ซ่องเสพคนพาล เรียกตามภาษายุคปัจจุบันนี้ว่า ธรรมะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เห็นประจักษ์ชัดเหลือเกินว่า สิ่งแวดล้อมก็คือคนเรานี่แหละสำคัญกว่าสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ ที่จะทำให้คนที่เข้าไปเกี่ยวข้อง <coughs> เป็นคนเลวหรือว่าเป็นคนดี ส่วนสิ่งแวดล้อมอันเป็นวัตถุต่างๆ ซึ่งเราเห็นกันอยู่อย่างดาษดื่นนั้น ก็มีความสำคัญลดหลั่นลงไปตามลำดับ ยกตัวอย่างให้เห็นเช่น ยาเสพติดยาบ้ากัญชาเฮโรอีนสิ่งให้โทษต่างๆ ก็ล้วนมากมีมากมายเกิดขึ้นในสังคม ล้วนเกิดมาจากคนเราทั้งสิ้น สิ่งที่น่ากลัวสิ่งเสนียดจันไรมหาอุบาทต่างๆ ความเดือดร้อนทั้งปวงเกิดมาจากคนเราทั้งสิ้น จริงอยู่ท่านทั้งหลาย สาเหตุเพศภัยอันตรายนานาชนิด ที่เกิดมีโดยธรรมชาตินั้นก็มีอยู่เป็นอันมาก จะเกิดขึ้นแต่ละครั้งก็ใช้เวลานับหลายปี อย่างเช่น โรคโควิด สิบเก้า ก็จะเกิดโรคโรคระบาดอย่างนี้ใหญ่ๆอย่างนี้ก็นับเป็น ห้าสิบ ปีร้อยปี แล้วก็จะเห็นสักครั้งหนึ่ง แล้ว ทั่วโลกก็มีวิธีป้องกันได้ดีพอควร แต่สิ่งที่ ไม่ดีไม่งาม ความเลวร้ายอันน่าสยดสยอง ที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมานั้น ก็นับว่า น่ากลัว น่าหวาดกลัวกว่าเหตุโดยธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่พาลชนก่อขึ้นมา พาลชนก่อขึ้นมานั้นเราก็เห็นอยู่เกิดขึ้นทั่วโลกนะ เกิดขึ้นทั่วโลกในปัจจุบันนี้เราก็เห็นอยู่ ในโลกนี้เมื่อกล่าวโดยสรุปก็มีกันอยู่สองจำพวกก็คือ คนดีกับคนชั่ว เมื่อเรียกตามภาษาพระก็ใช้คำว่าคนดี ได้แก่บัณฑิตคือผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา สร้างสรรค์คุณความดีไว้ในตน คนชั่วได้แก่คนพาล ก็คือคนโง่ผู้ที่มีปัญญาน้อย ปัจจุบันคนพาลนั้นมีปัญญามากก็มีนะ แต่ส่วนมากจะมีปัญญาทางโลก ปัญญาทางธรรมนั้นมีน้อย ปราศจากความรู้สึกนึกคิดในเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคนเรื่องโทษ เรื่องประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ มีชีวิตอยู่อย่างคนไร้ค่า มีชีวิตอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น เขาอาจจะมีบางคนอาจจะเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของสังคมบ้าน สังคมเมือง สังคมระดับประเทศ หรือสังคมโลก แต่นั้นก็เป็นความมีค่าในทางโลก แต่ความไร้ค่าในทางน้ำก็ยังมีอยู่ ท่านทั้งหลาย คนพาลหรือคนชั่วนั้น เรื่องที่จะนำมาคิดก็เป็นเรื่องที่ เรื่องชั่วๆ พูดเรื่องใดก็ล้วนแต่เป็นเรื่องชั่ว ทำสิ่งใดก็ล้วนแต่เป็นเรื่องชั่ว รวมแล้วก็คือ คิดชั่ว พูดชั่วและทำชั่ว นี้เป็นลักษณะ อาการที่คนพาลก่อให้เห็นอยู่โดยปกติทั่วโลก การคบคนพาลทำให้เสียคน เหมือนธรรมภาษิตที่ว่ายังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นใดก็เป็นคนเช่นนั้น ถึงจะไม่เป็นคนชั่วเสียทั้งหมด ก็ได้รับคำติเตียนจากคนดีทั้งหลาย และอีกไม่นานก็คงจะสืบสันดานแห่งคนพาลได้อย่างเต็มตัว ท่านผู้รู้จึงบอกว่าผู้ที่คบคนพาลไม่แตกต่างจากคนที่อยู่ใกล้กองไฟ มีความเร่าร้อน เหมือนถูกขังไว้ในที่คับแคบ เหมือนอยู่ในสถานที่มีความแห้งแล้งเพราะขาดฝน เหมือนอยู่ในที่อันรกชัด มองหาแสงสว่างไม่ได้ เหมือนอยู่ในที่ซึ่งเต็มไปด้วยมูดครูด มีกลิ่นเหม็นฟุ้งอยู่ตลอดเวลา เหมือนอยู่ในที่อันอดอยากทรมาน มีแต่ความหิวกระหาย ไม่รู้จักจบจากสิ้น ส่วนผู้ที่ไม่คบคนพาลแต่คบบัณฑิต ก็มีนัยยะตรงกันข้าม คือมีแต่ความสุขความเจริญอย่างเดียว ด้วยเหตุนี้คนโบราณท่านจึงสอนเอาไว้ว่า คบคนต้องดูหน้าซื้อผ้าต้องดูเนื้อใน ในที่นี้ก็คงหมายถึงหน้าที่ กิริยามารยาทอัธยาศัยใจจริงน้ำใสใจจริง และคุณธรรมจริยธรรมของผู้นั้นด้วย เนื่องจากว่า คนเราคบหากันทุกวันนี้ มุ่งแต่ผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายเป็นสำคัญ โดยเฉพาะเพื่อนกิน หาได้ง่ายกว่าเพื่อนชนิดอื่นๆ ดังโครงบทหนึ่งที่ว่า เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวอาจ หายากฝากผีไข้ ยากแท้จักหา ฟังแล้วคำคำนี้เราก็คงได้ยินกันมาจนชินหูชินความรู้สึกแล้ว บทท้ายที่ท่านเขียนเอาไว้ว่า หายากฝากผีไข้ยากแท้จักหา ท่านทั้งหลาย ก็ให้สังเกตเพิ่มเติมว่า เมื่อใดเรามีฐานะพอเป็นไปได้ พออยู่พอกิน มีหน้ามีตาในสังคม หรือมียศตำแหน่งสูงขึ้นกว่าเดิม ก็ชอบจะมีคนมาเสนอหน้าขอรับใช้ ขอเป็นเพื่อน ขอเป็นลูกน้อง ขอเป็นบริวาร ขอเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหาย แต่พอทรัพย์สินของเราจืดจางลงไป หรืออำนาจวาสนาลดน้อยถอยลงไป ก็จะมองหาคนที่คอยมาสนับ มาสนิทสนมชิดเชื้อชิดชอบ ก็ไม่เห็นมีแม้แต่เงา ท่านผู้รู้จึงได้เตือนเอาไว้ว่า ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญหลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมูหมากลายเป็นคน ยามอับจนคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์ เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมู่มิตรไม่มองมา เมื่อมอดม้วยหมูหมาไม่มามอง ก็คงจะเป็นเรื่องจริง คนพาลก็เป็นเช่นที่ว่านี้ จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะไปมาหาสู่คบค้าสมาคม เข้าไปตีสนิทชิดชอบกับคนพาล อย่าแสดงความจงรักภักดีคนพาล อย่าแสดงความนับหน้าถือตา อย่าร่วมกิน อย่าร่วมนอน อย่าร่วมชิด ก็ควรที่จะหลีกเว้นให้ไกลที่สุด อย่าเอาเยี่ยงอย่างไม่ดีของคนพาลมาเป็นแนวทางปฏิบัติ มาเป็นไอดอลนะ มาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตเป็นอันขาด ผู้ใดก็ตามทำเช่นนี้ นับได้ว่าได้มงคลชีวิตที่ประเสริฐเป็นอันดับแรก ในท้ายที่สุดของ อี พี ที่หนึ่งนี้ ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดอยากจะเผยแผ่ธรรมะมงคลนำชีวิต ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ก็จะเป็นพระคุณยิ่งในการเผยแผ่ธรรมะจากวัดใหม่สัมมาชัญญาวาส สำนักศาสนศึกษา นักธรรมบาลี วัดใหม่สัมมาชัญญาวาส เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร ขอให้ท่านผู้ฟังจงเป็นผู้โชคดีมีความสุข ปราศจากคนพาลสันดานหยาบ โดยทั่วถึงการเทิน